นี่คือต้น Bone Blossom ที่มีราคาแพงมากกว่า Candy Blossom โดยเราหาต้นของมันได้ฟรีจากการทำ quest หรือซื้อจากร้านมาแอคช็อปวันนี้ผมจะทำต้น Bone Blossom ให้โคตรใหญ่ และติดสถานะต่างๆ มาดูกันว่าราคาของมันจะแพงกว่า Candy Blossom จริงไหม แน่นอนครับทุกคนอย่างแรกเราต้องมีต้น Bone Blossom ก่อนนะ ไอคนนี้เลย คือผมไม่เสียเวลาทำ quest นะครับ เราจะใช้ Robux ในการ skip เรียบร้อยอ่าอู้ใช้เงินหนึ่งร้อยล้านในการซื้อนะ เรียบร้อยอู้แล้วเราทำ quest ได้ต่อเลยเหรออย่าบอกนะว่าจะเอากี่ต้นก็ได้อ่าเรากดทำไปเลยนะครับโอเคเราสามารถทำ quest ได้เรื่อยๆเลย นี่คือต้น Bone Blossom นะครับโอ้โหได้มาสักทีนะโอ้โหแมวมันนอนเยอะจังอ่ะเอาปลูกไว้ตรงนี้นะครับกลางๆดี คือผมไปเอาแมวมานะครับทั้งหมดแปดตัวนะจากร้านแม็กช็อปนะครับซึ่งตอนนี้กลับมา trade ได้แล้วนะครับก็มีโปรโมชั่นอยู่นะตอนนี้เหลือตัวละแค่เก้าสิบเก้าบาทนะครับนี่ผมจะขึ้นให้ดูซึ่งมันโตช้านะผมไอ้มันบังผมจังวะไอ้บังหน้ากบผมผมเลยไปตามกบสีน้ำเงินมาหรือว่า Echo Fox นะครับความสามารถคือแม่งขี้โกง
มากๆนะครับ
คือความสามารถเนี่ยทุกๆสี่นาทีนะครับน้องจะเร่งการเจริญเติบโตเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงสมมติต้นมะพร้าวเนี่ยใช้เวลาโตสี่สิบแปดชั่วโมงแต่ถ้าน้องตัวเนี้ยทำงานหนึ่งครั้งใส่ต้นมะพร้าวเท่ากับว่าระยะเวลาจะลดลงเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงจากสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับก็คือไวกว่ามากๆนี่แหละคือข้อดีแต่น้องทำงานห้านาทีนะครับผมไม่รู้ว่า Bone Blossom มันโตไวหรือเปล่านะอาจจะโตไวทุกคนมันดูแบบไม่ได้โตยากขนาดนั้นแต่ผมว่าเรามีติด ไอ ดี ไว้ดีกว่านะครับช่วงนี้นะกลับมา trade ได้ผมแนะนำทุกคนเอาตัวทำ buff เก็บใส่ ไอ ดี ไว้นะครับไม่งั้นจะหายากแน่นอนเนี่ยแป๊บเดียว สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมว่าแป๊บเดียวยังยังไงก็โตบุ้มเลยอ่ะทุกคน Bone Blossom นะครับเขาบอกว่าดีกว่า Candy Blossom ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าใครรู้ราคาที่แท้จริงก็คอมเมนต์มานะครับปักจานเดียวมันขี้โม้หรือเปล่าวะรอโตไปนะครับเราก็รอแบบชิวๆนะตอนนี้ไม่มีอะไรทำแล้วก็อันนี้นะครับเหมือนเดิมยิ่งใส่ตัวเวลเยอะไม่เกี่ยวกับความแรงนะครับจะยิ่งได้ไข่เยอะขึ้นซึ่งแม้ช็อปมีนะครับเวลยี่สิบถึงเวลเจ็ดสิบห้าเริ่มต้นแค่สิบบาทเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นี้หรอมันดูอันเล็กจังอ่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันจะครึ่งหนึ่งแล้วนะครับไม่เป็นไรนะครับเราไม่ได้อยากได้ต้นใหญ่อยากได้ผลใหญ่แผนของผมเนี่ยก็คือจะให้น้องแมวมานอนออกันตรงนี้แล้วเราก็จะปัก smarter sprinkler นี้ลงไปนะครับอีกหนึ่งนาทีนะครับกบเราจะทำงานหวังว่ามันจะโตเลยนะทุกคนต้องรอดูครับว่ากบไปทำงานใส่ตัวนี้หรือเปล่า ready แล้วทุกคนเฮ้ยมาแล้วโอ้นี่ไงโตเลยนี่นะครับคือโคตรขี้โกงคือมันโตเลยนะครับเราไม่ต้องทำอะไรเลยแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเราต้องให้มันมานอนทักสองสามตัวแล้วทุกคนนอนกันเยอะๆตรงนี้เราค่อยกดย้ายต้นไม้ Bone Blossom อู้นี่นะครับหน้าตาของ Bone Blossom ซึ่งแน่นอนคลิปนี้จะทำให้มันใหญ่และก็ติดทุก buff นะครับอันเท่าไหร่เนี่ย อันละหนึ่งแสนเฮ้ยนอนแล้วหนึ่งตรงนี้นอนหนึ่งมันนอนได้พร้อมกันว่ะทุกคนเอาแมวออกดีกว่านะเราต้องการให้น้องๆทุกตัวเนี่ยทุกคนนอนพร้อมกันนะครับปล่อยไปเจ้าเหมียวอ่าทำงานแค่หนึ่งนาทีถือว่าไวนะครับเดี๋ยวนะเราต้องให้ผลมันขึ้นก่อนหรือเปล่าวะทุกคนแล้วเราค่อยเก็บแล้วก็ให้แมวนอนเหมือนจะผิดสูตรหรือเปล่าเนี่ยนอนเนื้อหนึ่งตัวตรงนั้นโอ้ยสองตัวโอ้ยไม่ถึงอีกภารกิจแรกของเราเนี่ยก็คือทำให้ผลใหญ่ก่อนที่จะติด buff นะครับ buff เราฉีดหรือว่า เอ เอฟ เค เราได้ มวมันไม่ยอมนอนด้วยกันไกลแล้วไกลแล้วเดินมาอย่างนี้เดินมาเดินมาเออเดินมาประจบกันประจบนอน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 โอ้โหนอนแค่สองตัวนะครับมันไม่อยู่ในวงหมดละโอ้โหตรงนี้มันนอนโอ้โหเหมือนกับว่ามันสามารถย้ายต้นไม้ได้นะครับเอาสักสามวงแล้วผมค่อยกดแบบเคลื่อนย้ายอย่างนี้เอานะทุกคนเนี่ยย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับมันจะได้ติด buff นะรอรอจังหวะหน้าเลยตรงไหนตรงไหนตรงไหนจะนอนหนูนอนเถอะหนูไปนอนด้วยกันเลยตรงนั้นน่ะนอนหนึ่งเรียบร้อยปัก master เลยนะครับผมปัก master เลยถูกสุดหรือเปล่าไม่รู้ทุกคนแต่น่าจะใหญ่อยู่นะเฮ้ยผมกลัวพลาดว่ะระหว่างนี้ต้องบูมป่ะทุกคนต้องต้องแบบนี้ไหมต้องใช้ Robux หรือเปล่าวะลองดูบูม แค่นี้โอ้ยผิดสูตรผิดสูตร ไม่ได้เลยทุกคนอันนิดเดียวเองเนี่ยอู้ยี่สิบสี่กิโลเห็นเขาทำเป็นมันสี่ร้อย สามร้อยโลต้องกดระเบิดตอนแมวจะอุ้ยแต่เมื่อกี้สองล้านเลยนะโอเคคือผมไม่ค่อยรู้สูตรเท่าไหร่นะครับใครรู้ก็พิมพ์แนะนำมาเลยนะมันนอนในฝั่งเนี้ยพอย้ายมาฝั่งนู้นแม่งกลับไปฝั่งนี้โอ้ยเฮ้ยลองดูทุกคนหนึ่งหนึ่งตัวนะครับอย่าเพิ่งตื่นอย่าเพิ่งตื่นโป้งเป็นไง อันใหญ่แค่เนี้ยห้าล้านอันนี้สองล้านถ้าผมจะรู้ได้ไงนะว่ามันกี่กิโลทุกคนแต่มันก็อันใหญ่อยู่นี่เนี่ยดิแต่เมื่อกี้อันนั้นแค่สองล้านเองนะเราต้องมาดูในเว็บนะครับไหนวะประมาณสี่สิบกิโลเองอะ โอ้จริงด้วยทุกคนอันแค่สามสิบเก้ากิโลเรามาเริ่มกันใหม่นะครับ Robux จะหมดก่อนไหมเนี่ยมาตรงนี้อุ้ยมาแล้วสองตัวนอนนอนนอนหนึ่งอุ้ยตรงนี้สาม ไปเก็บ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 ก่อนเก็บก่อน master ปักนะครับผมปักแล้วถอนออกโอเคไปเปี้ยงก่อนเปี้ยงก่อนเปี้ยงก่อนอย่าเพิ่งฟื้นตื่นมาแล้วสองหนึ่งตัวป้องมามามา ฮะอันแค่เนี้ยโอ้ เก้าร้อย Robux กับสิ่งนี้เหมือนกันต้องแปะทุกสปริงเกอร์หรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับแต่เราซื้อสปริงเกอร์ไว้ดีกว่าเห็นบอกว่าต้องแปะทุกสปริงเกอร์นะครับเสีย Robux ซื้อสปริงเกอร์อีคือทุกคนจำได้ไหมว่าเมื่อกี้กบฟ้ามันช่วยพืชเราโตนะครับแสดงว่ามันทำให้ผลเราโตได้เหมือนกันนะแมวนอนแล้วโอ้โอ้แล้วมันนอนสามวงทับกันผมพลาดจังวะคือผมหาที่ย้ายไม่เจอ โอเคเอาใหม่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 นะครับเราจะใจเย็นต้อง standby สปริงเกอร์นะครับต้องปักก่อนนอนก่อนนอนคืนนี้ช่วยส่งข้อความ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วอุ้ยมาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้วมาหมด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 ว่ะทุกคนมาหมดว่ะ ความฝันขอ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 ยกมือไหว้เลยขอกบมึงทำงานไอ้กบผมว่ามีมีลุ้นว่ะทุกคนตรงนี้มีลุ้นมากขอแบบอันแบบ จากนั้นก็รอกบทำงานแล้วก็รอดูผลลัพธ์นะครับเราไม่น่าโง่เสีย Robux เลยคือแบบเราไปใช้เทคนิคของพี่ ไอ ยู ซี เขานะครับเขาบอกว่าต้องใช้ไอ้กบนี้ในการช่วยนะทุกคนรอลุ้นอีกแค่สามสิบวิ เฮ้ยกบกบโอ้ แค่เนี้ยโอเคลองอีกรอบนึงครับทำไปเรื่อยๆนะทุกคนผมปักเผื่อไว้เลยนะครับอุ้ยไม่นอนตรงนี้เลยเหรอโอ้เฉียดเฉียดมากโอ้มันราคาเจ็ดล้านเลยเหรออ๋อมันมีมันมี buff น้ำนี่หว่าผมตกใจหมดเหมือนจะนอนอย่างนี้นะสองตัวกบเร่งเอออู้ อันใหญ่อันใหญ่โอ้โหหกล้านได้งออันนี้เจ็ดล้านนะครับอืมผมว่ายังอันเล็กไปนะใช่ไหมวะหรือว่าอันใหญ่อยู่เนี่ยประมาณสี่สิบห้ากิโลนะครับเราลองได้หนึ่งร้อยกิโลขึ้นนะแมวแมวแมวมาตรงนี้ นี่คือสูตรนะครับเรียกแมวนะไม่มาสักตัวเลยดูราคาแค่ติดโกอันเท่าไหร่เนี่ยอุ้ยหนึ่งร้อยล้านแค่ติดโกเฉยๆเนี่ยโลวะผมจะหมดสู้อย่าถอยนะครับท่องสูตรต้องติดให้ได้ผมจับมันขังไว้ได้ไหมแบบล็อกมันอยู่ตรงเนี้ยทุกคน <laughs> ล็อกแมวอยู่ไว้กับที่อ่ะตอนนี้เราไม่ต้องเสีย Robux ก็ทุกคนผมได้ตัวมี master มาแล้วเรียบร้อยโอ้ติด honey นี่คือแบบหกร้อยล้าน แพงมากตอนนี้ผมปักสปริงเกอร์รอเลยเฮ้ยนอนหนึ่งโดนปะเนี่ยเหมือนจะไม่โดนหรอซวยเลยแบบเนี้ยเฮ้ยมานอนตรงนี้มานอนตรงนี้วุ้ยวุ้ยทุกคนวุ้ยโหผมจะโตทันไหมวะสองสี่ตัวนะครับโอ้สองล้านว้าวติด rainbow แต่เกิดไม่ติดก็แปลกนะครับคูสปริงเกอร์แต่ละอันโอ้ยทุกคนคือผมปักไอ้นี่ไปนะครับ honey หนึ่ง B เลยโอ้ยอุ้ยหนึ่งหนึ่งตัวนะครับมานอนหนึ่งตัวเอ้าเราเก็บ rainbow ไปเลยคือตอนนี้ผมทุ่มสุดๆนะครับคือสปริงเกอร์ตอนนี้คือครบหมดทุกอันนะครับผมต้องตัดใจถอนต้นพวกนี้ออกนะครับถอนออกเลยโอเคเก็บไว้นะครับเอาเอาหลุดเดี่ยวนะ เฮ้ยติด อะไรเนี่ย คือผมไม่เคยทำอะไรอันใหญ่เท่านี้มาก่อนเลยเจ็ดสิบสามล้านประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลโอ้โหนี่ขนาดยังไม่ติด buff นะเนี่ยผมผมมือสั่นนะครับโอเคผม mark ใจไว้แล้วนะกดเก็บไม่ได้แล้วคือ ไอ ดี นี้แบบมีอันนี้ด้วยนะครับมันเป็นสปริงเกอร์อ่าเหมือนสปริงเกอร์ขนมหวานนะครับเฮ้ยมันคือสปริงเกอร์โกโก้นะครับโอ้โหสีเปลี่ยนเลยทีเดียวโอ้มันเป็นโกโก้โอ้ยเสียงผมเปลี่ยนตามโกโก้เลยคลิปนี้ใช้ต้นทุนแล้วก็เวลาเยอะมากนะครับในการที่จะให้ผลแม่งใหญ่ขนาดนี้นี่แบบผมรอผมต้องทำ buff ด้วยนะครับยังไม่มี buff มันเนี่ยหนึ่งร้อยล้านโอ้โหต้องแบบใหญ่ๆกว่านี้ทุกคนสักสองสามร้อยโลถึงผมจะพอใจเหมือนจะนอนตรงนี้เยอะแน่เลยโอ้โห โหนอนตรงนี้เยอะมากรอดูนะครับว่ากบจะทำโตแล้วจะใหญ่แค่ไหนบึ้มบึ้มมาโอ้โหไป sunflower เฉยเลยอีกตัวหนึ่งครับยังมีให้ลุ้นอยู่วู้อันไหนวะอันไหนโอ้มันโตแค่นี้เองเหรอก็คิดว่าจะอันใหญ่นะครับเล็กนิดเดียวนอนอุ้ยอุ้ยตรงนี้สองสองตัวว่ามีลุ้นหัวมีลุ้นกบกบกบอย่าให้ผิดหวังโอ้อันแค่เนี้ยโอ้ อันเล็กนะครับยังไม่ติดเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยนอนนอนนอน ตรงนี้ตรงนี้ปักเลยอันใหญ่กว่านี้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 อุ้ย master หายพอดี อ่ะผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอใจแล้วนะครับอันใหญ่เท่านี้เลยเราจะใส่ทุก buff ให้กับมันแน่นอนนะครับผมไปเตรียมดิสโก้มาแล้วก็อ่า chicken zombie นะครับลงไปเลยมาดูกันว่าถ้าผมทำให้ติดครบทุก buff เนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่นี่แค่โกโก้ก็หนึ่งร้อยล้านแล้วนะต้องทำปืนติด buff ก่อนนะครับอันนี้เหมือนจะเป็นอัมพันนะครับอันนี้นะครับสปริงเกอร์ช็อคนะผมว่าสำคัญมากเลยช็อคเนี่ยแต่วันนี้แล้วก็ปืนปืนมันอยู่ไหนอ่ะโอเคนะครับสามสิบวิ skip เลยนะครับมันช้ามากได้มาเรียบร้อยนะครับอันนี้ฟ้าผ่าคือค่อนข้างที่จะ rare มากนะครับเอา buff นี้ให้มันนะครับอ่าตอนนี้มีสอง buff เราครับของก่อนทุกคนไม่ต้องใช้อ่านี่นี่ dino egg ในการ craft ของใหม่นี่รอเป็นชั่วโมงเลยเหรอเราจะไม่รอนะครับผมมีสองอันต้องมีพวก blue moon กับ blood moon นะครับซึ่งง่ายมากไอ้พวกนี้ผมมีเสาอย่างนี้นี่เราแค่อย่างนี้นะครับแล้วก็ honey นะทุกคนนี่นะครับ honey แค่นี้ก็เจ็ดร้อยล้านแล้วอ่ะทุกคนคือเยอะมากนะครับ เอ เอฟ เค รอ buff ทุกคนขอตัวก่อน
One hour later.
โอ้ยสิบสี่ B ทุกคน เบิ่มเบิ่มเลยราคาแรงมากตอนนี้ครบสี่
บัมบัมมันน่ะนะ
buff นะครับซึ่งผมรู้สึกว่าการที่เรารอ buff เนี่ยมันช้าเหลือเกินนี่นะครับเราจัดทีเล็กดีกว่าคือความสามารถของน้องเนี่ยคืออะไรวะคือผมก็ยังไม่ได้ลองไปเล่นดูเลยนะครับลองวางไปดูโอ้ <laughs> เก็บท้องเลยทำไมมันแบบน้องเป็นอย่างเงี้ยถ้าเดินแบบอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> ง่ายๆนะครับทุกๆยี่สิบนาทีเนี่ยน้องจะกินผลไม้กลายพันธุ์ครับแล้วคำรามออกไปนะทำให้พืชรอบๆเนี่ยติดสถานะด้วยนะครับซึ่งก๊อปปี้สถานะนั่นเองนะครับผมเตรียมมาทั้งหมดสามตัวนะทุกคนตัวหลักยังสุ่มไม่ได้เลยนะครับเราต้องยืมมาใช้ก่อนนะดื้อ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  ผมแนะนำให้เก็บสัตว์นะครับเดี๋ยวมันกินสัตว์เราหมด <laughs> หยอกเล่นไม่มีกินไม่มีกินระหว่างนี้ก็รอทีเล็กทำงานนะครับสามตัวผมลองใส่อัมพันธ์ไว้ก่อนนะครับ ยี่สิบแปด billion ใส่ butterfly ไปสามตัวแล้วผมก็จะใส่ queen bee หมดเลยนะ queen bee คือมัน copy skill นะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าเราเอา octopus มาใส่อ่ะปลาหมึกอ่ะเราได้หมึกมาสองตัวนะครับเรา queen bee ออกเลยดีกว่าก็คือหมึกมันทำงานไวกว่านะทุกคนอ่ะทำงานยี่สิบนาทีนี่หว่าเอ้าก็คิดว่าทำงานไวกว่านี้น้องจะเล่นแบบ skill นะครับคือถ้าก๊อป buff อันนี้มาผมว่ายังไงก็มีร้อย B แน่นอนอาจจะแตะทีเลยก็ได้อ่าตัวนี้นะครับกำลังจะทำงานแล้วนะภายในห้าสิบห้าวิคือผมอยากเห็นน้องตอนทำงานมากเลยว่าจะเป็นยังไงต้องโชว์ความสามารถแล้วนะโอกาสมึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าทำให้ผิดหวังล่ะเนี่ยเอาอันเนี้ยมาใส่เนี่ยแบบโป้งเลย <laughs> ทำงานก่อนผีเสื้ออีกเนี่ยแต่ปลาหมึกก็ใกล้ทำงานนะครับไอ้สองตัวนี้จริงๆเรามีทีเล็กแค่ตัวเดียวก็พอนะครับแล้วก็ที่เหลือเป็นปลาหมึกนะทุกคนอันนี้คือคือแบบไม่ต้องจ่ายราคาแพงไม่ต้องหายากกว่าด้วยนะครับถ้าใครมีปลาหมึกอยู่แล้วอีกสิบห้าวิทุกคนผมตื่นเต้นนะผมไม่เคยเห็นมันทำงานเลยตัวไหนวะเฮ้ยมันเข้าไปในนู้นน่ะออกมาเออตัวนี้นะครับกำลังทำงาน ready อ่ะฮะทำงานดิ what ไม่เห็นทำเลยอ่ะคือมันก็ไม่มีโอกาสเขียนนะครับว่าจะทำงานยังไงอ้าว คือแล้วผมรอมาโคตรนานแล้วแม่งหลุดอ่ะทุกคนแล้วดูตัวนี้คือยังอยู่นะครับ
หายตัว
อ้าว มาดูนะครับทีเล็กผมจะทำงานหรือเปล่าทำสิฮะมันไม่เห็นจะทำงานเลยอ่ะทำไมไม่ทำงานเลยอ่ะทุกคนคือสามตัวไม่ทำงานเลยนะครับเดี๋ยวน่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับสามตัวไม่ยอมทำงานเสียเวลามากแต่ไม่ยอมทำงานคือผมลองใช้และคูณดึงออกมาแล้วนะครับนี่คือน้ำหนักนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะเราจะลองใส่ตัวเลขหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับผมจะใส่เป็นอ่ะ rainbow โดน nerf หรอ rainbow shock แล้วก็ fish disco นะครับซอมบี้แล้วก็มีผลึกอันใหม่นะทุกคนนี่คือราคานะครับถ้ามันติด buff ตามที่ผมกำลังจะทำอยู่ก็ราคา เก้าร้อย B คือแบบเยอะมากนะครับแต่ยังไม่ติดสัก buff เล อเราต้องการ rainbow ก่อนด้วยแต่ T-Rex แล้วผมไม่ทำงานเฉยเลยงงนะครับอีกแค่สี่สิบวินะครับ rainbow จะบินไปติดนะไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่าต้องรอลุ้นผมว่า T-Rex มันอาจจะไม่ก๊อปเพราะว่าอันนี้มันมีโกติดอยู่นะครับซึ่ง rainbow ไม่สามารถติดโกได้นะอาจต้องให้ผีเสื้อบินไปเกาะก่อนนะครับรอยี่สิบวิหวังว่ามันจะเกาะนะทุกคนไม่มีอะไรขึ้นใช่ไหมถ้าขึ้นนี่เราต้องรีบเคลียร์ก่อนอย่าจิ้มผิดก็พอถ้าต้นหายนี่ผมเซ็งมากพอจะได้มานะครับมันกด mark ใจที่ต้นไม่ได้ด้วยไงโอเคนะครับจิ้มอ่าค่อยๆถอนนะครับแม่งกลัวชิบหายได้ถอนพลาดจบเลยบินไปบินไปอ้าวไม่ติดหรอเหมือนจะไม่บินนะครับอ้าวทั้งหมดเลยไม่ติด rainbow อุตส่าห์มีห้า buff โอ้ทุกคนจบเลยนะครับ
One eternity later.
คือตอนนี้ผมได้ เอ เอฟ เค มาต้องนานนะครับผมนึกว่าทำไมมันไม่ยอมติดเลดิสโก้กับ rainbow คือเป็นเพราะว่าคือมันติด buff โกนะครับเห็นไหมเนี่ยคือดิสโก้กับ rainbow เนี่ยมันติดอยู่กับโกไม่ได้นะครับก็คือเราต้องล้างออกนะ ผม เอ เอฟ เค มาต้องนานผมคิดว่ามันจะติด
โคตรพลาดเลย
แต่ราคาคือแพงมากนะครับสาม billion เลยคือแบบแพงสุดๆอ่ะทุกคนผมว่าแพงก็พอกับ Candy Blossom เลยนะใครคิดว่า Candy Blossom แพงกว่าก็คอมเมนต์มาครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับมาแอคช็อป
ยา